เครียดอะ ก็ช็อตอยู่แบบ ว่าจะ มาขอยืมเบสอยู่เลย
คือฉันก็จะไม่มีตังค์กินข้าวเลยทั้งเดือน
อืม
คือฉันไม่มีแล้ว
โดนทุกคนเลยเหรอ
ใช่
มันไม่คุยกับพี่เลย
โอ้โห เหมาะมากเลยเพื่อนร่วมงานน่ะมายืมเงินและคนไหนมันถุงแป้งที่มันยืมเงินลูกสาวฉัน
Morning กับ พี่แป้ง
อะไร
เป็นไรหรือเปล่าเช้านี้ดู ไม่สดใสเลย
เครียดอะ
ใช่เปล่า
หนี้เยอะเกินวานไงดีวะ
รถเหรอหรือว่ามันดู
หลายอย่างเลยน้องเออ หลายอย่างนี่ค่านู่นค่านี่
เดือนนี้อะนะ
ได้แล้วเดือนนี้ คือว่างงานมาไง มรสุมชีวิตปะ
มากช่วงนี้
คืออะไรอะ ทำไมอะ
เยอะเลยเหรอพี่หรือว่า
ก็ช็อตอยู่แบบ
ถ้าพี่แป้งช็อตคือหนูไม่เหลือแล้ว
เฮ้ย ไม่เหลือจริงเหรอ
ครับ
ว่าจะ มาขอยืมเบสอยู่เลย
ยืมเท่าไหร่พี่
มีแบบ มีเท่าไหร่อ่ะ5,000ถึงปะ
5,000เหรอมี500พอไหม500ขับสนเหลือเกินนี่กี่เดือนนี่ครึ่งเดือนอยู่เลยเธอ พี่แป้งเอาไปค่าอะไรก่อนนะพี่ค่ารถเหรอ
แล้วมันต้องจ่ายแล้วไงไม่ไง
เฮ้ยพี่แป้งค่ะไม่ทันค่ารถเลย
เอาจะทันเหลือน้องเดือน ไม่ได้รับเงินเดือนมาตั้งเดือนนึงนะ2,000ก็ไม่มีหรอ
2,000เนอะ500มี500
ยืมใครวะ
พันครึ่ง
ไม่อยากรบกวนพี่เอกพี่ทิมหมด
อยาก หรือลองแอบแบบแกล้งถามพี่เอกพี่ทิมไหม เดี๋ยวเราจะร้องได้เดี๋ยวร้องเป็นเพื่อนกัน
ดูสิไหนจะต้องอกหักไหนจะต้องออกมาอยู่บ้าน แต่ว่าเหลือค่ารถมันก้อนใหญ่ไง คือไม่ต้องกินข้าวแล้วอ่ะเดือนเนี้ย
อุ้ย เดี๋ยวเราว่าหนูรอพี่เอกพี่ทิมมาเดี๋ยวแบบพี่เขาคุยได้
ไม่เอาไม่กล้ายืมเขาไม่เคยรบไม่อยากรบกวนเขา
5,000เหรอ แอบถามพ่อว่ะ
เฮ้ย
แอบแล้วหนูจะเข้าไปเติมน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา
พี่แป้งครับพี่ผมมีของมาให้ครับพี่
อะไร เก่งอย่าเพิ่งมั่วก่อนเก่ง
มีครับพี่
ไม่ต้องการตอนนี
เพื่อความรักสดใสครับพี่อ้าวอัน
้ เก่ ง
นี้บินนะพี่
โอ้โห
เป็นอะไรเหรอครับพี่ ผมเห็นพี่คุยกับเบสเป็นเกิดอะไรขึ้นเหรอครับพี่
นี่มันสารแหน่เรื่องชาวบ้านนะเนี่ย
ผมเป็นห่วงพี่สาวพี่ผมเป็นพี่เดินเข้ามาหน้าเศร้าๆครับพี่ผมเลยอยากมาบ่นใจกับพี่ครับ
ไม่พี่แค่เครียดเฉย
เรื่องอะไรครับพี่
ๆช็อตแต่ดีเดือนเนี่ย
อุ้ย เข้าใจอยู่ครับพี่แต่ว่าช็อตเรื่องอะไรครับพี่ หมายถึงว่าเอาไปจ่ายอะไรครับพี่
จะถึงงวดชำระค่ารถแล้วพี่ยังไม่มีเงินไปจ่ายเลย
อุ้ย มีอะไรบอกผมได้นะครับพี่ถึงผมจะมีเยอะเดี๋ยวผมมีหัวใจที่มอบให้พี่เสมอนะครับ
มี5,000ปะ
มีไม่ถึงครับพี่ แต่ว่าถ้าพี่อยากได้ผมหามาให้ครับพี่
คือตอนนี้ยังยืมใครไม่ได้เลยพี่ต้องจ่ายค่ารถ15,000เนี่ย
แต่ถ้าฉุกเฉินแล้วจริงๆบอกผมนะครับพี่เดี๋ยวผม
ตังกินข้าวยังมีเหรอเก่ง
แต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆก็
2,000 2,000ได้ปะ
ได้ 2,000 2,000พอไหวอยู่ครับพี่
เรื่องจริงไหมนะ
จริงครับพี่
โอ้ยยืมเก่งไป2,000ก็ต้องเหลือไปต้องไปยืมใครอีกอ่ะไม่รู้จะยืมใครแล้วอ่ะ ไม่อยากยืมพี่เอกพี่ทิมด้วย โอ้ยชีวิต
สู้ๆนะครับพี่ผมส่ง mini heart ครับพี่
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเก่ง
เดี๋ยวผมไปคุยงานกับเบสก่อนนะครับพี่เดี๋ยวถ้าพี่มีอะไร ฉุกเฉินจริงๆอะพี่บอกผมได้นะพี่ผมจะคอย support พี่สาวเองครับ ไม่ต้องเครียดนะครับพี่ผมอยากเห็นพี่ยิ้มมากกว่า เดี๋ยวผมไปคุยงานก่อนนะครับ
ว่ายทำไมเลย
เออเนี่ยเบสโลที่เก่งจะให้ดูอ่ะไอ้ตรงกลางนามันเป็นยังไงบ้าง
โลยังไง วันจันทร์อะนะ พี่แบงค์ยืมเงินปะ เดินอ่ะ
เออ
หล่อนเดินเท่าไหร่
แกดูเครียดๆนะ
เออหล่อนเดินเท่าไหร่
เออ สอง
ฉันโดน5หล่อนโดนค่ารถไหม
ค่ารถ
แต่แกดูเครียดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะไม่ใช่อะไรหรอกตอนเข้ามาทำงานปกติแกจะแบบ Hi girl อะไรแบบนี้แต่นี่แกดูแบบว่าแบบนิ่งแบบเข้ามาแล้วแบบ น่าจะเครียดมากเพราะว่าเหมือนที่พี่แป้งบอกพี่แป้งเดือนหนึ่งไงไม่ได้รับเงินเดือน แล้วแกกลับมาทำไงดีวะ
ไม่กล้าถามแกตอนแรกเห็นเบสคุยกันแล้วก็แอบเนียนๆเข้าไปถามแกดู
กลัว ทำไงดีวะ ไม่เพราะว่าบอกพี่แป้งแล้วว่าให้ คุยพี่เอกพี่ทิมไหมอะไรแบบเนี้ยเพราะพี่เอกพี่ทิมน่าจะให้ได้แต่เราถ้ามีงั้นให้แต่เรามีไม่ถึงไง
อืม
หรือว่าควรบอกแต่ว่าไม่คือหนึ่งคือไม่อยากไปพูดกับพี่เอกพี่ทิมเองเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องส่วนตัวพี่แป้งแต่ก็อยากช่วยพี่แป้ง
จริง
ก็ไม่รู้ทำไง หรือเรารวมกัน แต่กูมีไม่ถึง5,000นะแต่กูมีอยู่
เอาเพียง2,000
รวมไหมล่ะ รอดูพี่แป้งก่อนก็ได้ว่าวันนี้พี่แป้งยังไงถ้าวันนี้ พี่แป้งยังหาไม่ได้เราก็ค่อยหารคนครึ่งวันนะให้แก เออได้ ไปแล้วทำงานต่อไปทำงาน ไม่เป็นไรหรอกทำงานไม่เป็นไรลองดูแกวันนี้ก่อนก็ได้
แม่สวัสดีครับพี่
ได้เลยครับ พี่แป้งเป็นไรพี่
เครียด
เครียดเรื่องอะไรพี่สาววันนี้หัวหน้าผมไม่อยู่ผมต้องดูแลอยู่ละ
ได้เลยครับ
เออสู่ชีวิตว่ะ
ไม่มีอะไร
พายุเข้า
โทรศัพท์พัง
ไม่ใช่แบบว่าปัญหามันถาโถมชีวิตเกิน
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที่หนึ่ง
โอ้เรื่องที่หนึ่ง
โอเค
โอ้โห
เจ็บหัวใจ
ต้องหน่อยวิตามินซี จะได้โล่งเยอะ
เรื่องสองโทรศัพท์จะพังแล้วคุยกับผู้ชายคนอื่นยากลำบากมาก
โอ้โหลำบากมากชีวิตดีดีดี
ใช่เรื่องสามอะคือก่อนที่พี่จะกลับมาทำงานนะพี่ก็ ลาออกที่เก่าเลยแล้วพี่ก็ว่างงานเลยเดือนนึง
อืม
แล้วทีนี้ตอนนี้ มันถึง เวลาที่กูต้องชำระหนี้ แล้ว
ค่าอะไรพี่
ค่ารถไง
โอ้และคือยังไงสิ
คือกว่าจะได้เงินเดือนก็สิ้นเดือนเข้าใจป่ะ
อ๋อแต่ถึงงวดแล้ว
ใช่แล้วพี่ก็
ต้องงวด
ตอนนี้บอกตรงช็อตมากเพราะว่าย้ายกลับบ้านด้วยอะไรด้วยแล้วเงินก็คือใช้กับการขนของใช้กับการเคลียร์ตัวเองใหม่ไปหมดแล้ว
แล้วพี่ได้ปรึกษาพี่ทิมยังอ่ะ
ยังเกรงใจเขา
ไม่ผมว่าคุยได้พี่
เกรงใจเขาไม่อยากรบกวนใครไม่อยากรบกวนที่บ้านด้วย
ไม่คือพี่มานั่งเครียดแล้วพี่กำลังจะบอกว่าไอ้ยังไม่มีตังค์จ่ายค่ารถเลยแล้วยังไงต่อพี่
ต้องไปกู้ไหม
กู้ได้ไหมยืมได้ไหม กู้พวกเองก่อนเนี่ย
อ๋อ
ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ หารได้ไหมล่ะเพราะว่า14,000คนหนึ่งอาไม่ถึงพูดตรง
14,000 หาร 3
4,000โอ้
4,600
4,600
เนี่ยหาทางออกให้
ทำไง
เรามีหนี้ไกด์มีหนี้ พี่ไอมีหนี้ไหมครับพี่
มีเหมือนกัน
อ๋อเหรอใช่จ่ายค่ารถไหม
จ่ายเหมือนกัน
ค่ารถจ่ายใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องทำเป็นเล่น
มีให้หายเครียดไง
เดี๋ยวไอ้เครียดไง
4,600ไม่น่าถึงพี่
อันนี้
3,000อ่ะพอได้อยู่
คือฟังนะที่พี่มายืมวันนี้คือฉันก็จะไม่มีตังค์กินข้าวเลยทั้งเดือน คือฉันไม่มีแล้ว คือฉันแค่ขอเอาแบบว่าจ่ายค่านี้พอแล้วฉันก็ไม่มีแล้วเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่เองแกวันที่7
นั่นแหละปัญหาวันที่7ถึง
อีกเดือนนี้
ผมเพิ่งต้นเดือนเองอะ
นั่นแหละปัญหา เราน่าจะได้อดข้าวไปด้วยกันแน่เลย แต่ผมพูดตรง 4,600 อาจจะไม่น่าได้พี่ถ้า3,000อ่ะพอได้อยู่
หรือว่าถ้าเป็น 4,500 ได้ไหมล่ะพี่แป้ง
4,500ได้เหรอ
4,500 สองคนเนี่ยผม460คนเดียว
โอ้โห
อ๋อไม่เป็นไรไม่มีให้ยืมไม่เป็นไรพี่ก็เกรงใจน้อง
ได้แหละพี่
มันได้มันให้ยืมได้แต่
แต่คือไม่ถึงเพราะว่าผมคำนวณแล้วเพราะว่า
ไม่ทุกคนก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายของตัวเองนะแบบให้พี่ยืมตั้งเยอะได้ไง
ไม่แต่มันมีให้
ไม้ก็
ได้ก็แบ่งช่วยกันได้
ยืมไงมีเจียดให้อยู่
ได้ 3,000
มีให้ยืมเท่าไหร่ก๊อฟ
ผมขอคำนวณก่อนแต่สองคนนี้มีเท่าไหร่
เพราะผมว่าได้ประมาณ3,000อะได้อยู่ 3,000ได้
3,000 ละ
นี่ประมาณ4,500ได้
อยู่
โอเค
โอ้ยรวยจังอ่ะ
เหลือตั้ง9,200เอาไง อ่ะจบเลยแต่กูเป็นสุภาพบุรุษเอง
โอ้โหมึงจะออกที่เหลือหมดเลยเหรอ
นี่อ่ะ200ตัดเศษไปดิ
ตัดไป
เหลือ 9,000 ไปหากันต่อ
ตัดอะไรไปบ้าง
ไม่แต่คือแบบชีวิตไม่เคยต้องมาช็อตอะไรแบบนี้ไงแต่ตอนเนี้ยแบบ เหมือนมันเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิตพี่เลยอะ
ไม่เป็นไร
จริงๆไม่อยากยืมนะ
ยังไม่ต้องให้ละเขาไม่ยืม
เกรงใจก็ไม่ต้องเอา
เดี๋ยวเราก็เกรงใจครับ
โอ้
อ่
เอายังไง
าให้ยืมให้ยืม
เอายังไงเดี๋ยวจะเหลือ300แล้วนะ เดี๋ยวสูญหายนะเอ้า
แต่ตอนเนี้ยคือพี่ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าพี่มายืมใช่ป่ะแล้วเดือนหน้าพี่ก็ต้องเอาเงินเดือนไปจ่ายค่ารถแล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนมาคืนพวกเองพี่ก็ต้องคิดอีกป่ะ
ถ้าสำหรับผมอะถ้าแบบพี่มีตอนไหนค่อยคืนก็ได้
เอางี้เปลี่ยนเป็นนี่ไหมล่ะเดี๋ยวเดือนหน้าพี่เป็นแม่ครัวเลยทำอาหารผมรอกินทุกเช้าเช้าเที่ยงเย็นผมอยู่กินข้าวฝีมือพี่
โอ้
แล้วเราเบิกสตูกัน
เออดีนะอย่างนี้ดี
เออ
เออ
ผมก็ไม่ต้องไม่เราไม่ต้องกังวลแล้วเรื่องของกิน
ยิ่งง่าย
ถูกต้องเราก็ไม่ต้องซีเรียสด้วยว่าเขาจะคืนเรา
ใช่แล้วพี่จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยเพราะว่าพี่ถือว่าลงแรงในการผัดข้าวและตอนเช้าเช้าเที่ยงเย็นอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้าผมกินไข่ดาวพี่
เดี๋ยวค่อยให้พี่หาไปยืมคนเหลือให้ได้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน
โอเค
ได้ได้
ไปพี่ไอเปิดประตูให้พี่แป้งหน่อยเร็ว
ดีนะ อ่ะเช็ค
เขาเครียดอยู่
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณครับน้อง
โอเค
เดี๋ยวโทรหาเลยนะ
เอาไงดี
เอาไงดีวะไอ้เหี้ย 14,000คือ3,000อ่ะกูถ้าให้คือให้ได้แต่ว่าก็เหนื่อยอยู่แต่ว่าก็ยังให้ได้แต่ว่าแต่มันไม่ถึงอะยังไงดี
เอาไงดี
ทำไมเขาถึงพี่แป้งเขาถึงไม่มีเงินวะ เพราะว่า
ก็ตอนที่พี่แป้งออกไปเขาไปทำอะไรนะเขาไปทำธุรกิจตัวเองเนี่ยใช่ปะหรือว่าอะไรนะ
แต่เขาเป็นผู้จัดการเขาก็มีเงินเดือนเยอะนี่ถูกป่ะ
หรือว่าเขาเอาไปลงทุนอะไรหรือเปล่าวะแบบหมายถึงว่าพวกแบบลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วมันร่วงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ถูกไหม แต่ทำไมเขาถึงแบบว่ามายืมเราอะหมายถึงว่าแบบ อาจจะเข้าใจนะว่าอาจจะเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยถ้าเราอะให้ยืมได้หรอกแต่แบบว่าอยากรู้เฉยๆว่าเพราะอะไรถ้าสมมติเป็นเรื่องรถจริงๆอะโอเคเข้าใจได้
เออเออเออใช่ใช่
แต่ถ้าสมมติเป็นเรื่องอื่นเนี้ยแล้วถ้าเขาปิดบังเราเงี้ยเราโอเคป่ะล่ะเราก็ไม่โอเคถูกป่ะล่ะ
อืม แต่กูแค่สงสัยว่าจริงๆส่วนใหญ่แล้วปกติเขาต้องปรึกษาพี่เอกพี่ทิมหรือเปล่า
ใช่
พวกเราไม่ได้มี เงิน
อืม
ในก้อนนั้นอยู่แล้วคือพี่แป้งเขาก็ถ้ามาเขาก็เกรงใจอยู่แล้วเมื่อกี้เขาก็เห็นอยู่ว่าเกรงใจนู่นนี่นั่นอะไรแต่ว่า
แต่กูก็เข้าใจเขานะเพราะว่าเขาไม่อยากไป คุยกับพี่เอกพี่ทิมอ่ะเขาเป็นCEO เป็นหัวหน้า
ก็
อาจจะแบบเรื่องการพูดการอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบว่าไม่นี่หรือเปล่าแต่อย่างพวกเราอ่ะเราคุยกันง่ายไง ถูกปะล่ะ
คุยกันง่ายจริงแต่ว่าเงินไม่ได้ง่ายนะคุยกับพวกเราเนี่ย
เอาไงดี
รอพี่ทิม
อุ้ย พี่ทีมสวัสดีครับ
นั่งนี่ก่อนเลย
นั่งนี่ได้ครับพี่
พี่มาพอดีเดี๋ยวพี่จะต่อมาพอดีเดี๋ยวให้พี่จะต่อไป
พี่ทีมสวัสดีครับ พี่เอกสวัสดีครับ
ไม่พี่เอกไม่อยู่อันนี้อ่ะพี่เอกเอานั่ง
พี่ทีมพี่ทีมครับ เมื่อกี้เหมือนพี่แป้งเข้ามาปรึกษาเรื่องยืมเงินนะครับ
หนูกำลังจะตะล่อมคุยเลย โดนเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วเขาได้มาปรึกษาพี่ทีมไหมครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินยืมเงิน
ไม่เห็นมีเลย
อ๋อที่พี่แป้งยืมเงินน่ะเหรอ
ใช่พี่โดนไหม
ก็มาถามพวกพี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพวกพี่ ปรึกษาพี่ตาลให้ว่าวันนี้พี่ตาลไม่มาไงว่าแบบเอายังไงเพราะว่าพวกพี่รวมตังกันมันไม่ถึงอยู่แล้ว
รวมตังกัน3 คน
อ่ะหนูสรุปให้ก็ได้ก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเมื่อเช้าพี่แป้งเครียดมาก ปกติแกไม่ได้เป็นคน feel แบบนี้หรอกพี่แกก็มา คุยกับหนูก่อนแล้วก็คุยกับเก่งเหมือนถามว่าประมาณว่ามีให้ยืมไหมแบบประมาณ 5,000 ก็ได้พอดีว่าค่ารถมันถึงงวดที่ต้องจ่ายแล้วแต่ว่าแกจ่ายเหมือนไม่ทันอะไรแบบเนี้ยพี่แกก็เลยแบบว่าขอยืมหน่อยได้ไหม แล้วหนูก็บอกว่าหนูมีไม่ถึงหรือว่าจะรวมการให้หรือว่าจะมาปรึกษาพี่เอกพี่ทิมไหมแต่ว่าพี่แป้งแกน่าจะเกรงใจพี่เอกพี่ทิมแหละแต่ว่าตอนแรกว่าจะไม่มาบอกพี่แล้วแต่ว่ากลัวมันใหญ่กว่านี้อะพี่เรื่องไม่พออะไรแบบนี้จะมาบอกพี่ทิมก่อนแล้วกันว่ามีปัญหาประมาณนี้
แล้วแป้งไปไหน
พี่แป้งไปเข้าห้องน้ำ
น่าจะเข้าห้องน้ำข้างบนหรือเปล่า
ด้านบน
ทำไมไม่คุย
ได้ยินเสียงอยู่
ครับ
โดนทุกคนเลยเหรอ
ใช่ อาจจะนี่หรือเปล่าว่าอาจจะแบบไม่
เดือดร้อนจริงๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าสำหรับผมผมมองว่าแบบเขาที่เขาไม่อยากเขาไม่กล้าคุยกับพี่ทีมอาจจะเพราะเกรงใจ
ใช่ใช่เขาบอกอยู่ว่าเกรงใจจริงๆเขาก็ไม่
อะไรนะ น่าจะทีมงานด้วยกันอย่าง
อย่าเพิ่งมองพี่เขาไม่ดีพี่เขาเดือดร้อนเฉย
ใช่ ใช่ปกติคนที่ยืมอ่ะคือพวกพี่อ่ะยืมพี่แป้งประจำเหมือนที่แกบอกว่าช่วงเดือนกว่าๆที่แกไม่ได้แบบมีเงินเข้าอะไรแบบนี้แกก็ต้องเอาเงินตัวเองออกไปชำระค่าย้ายของบ้านหรืออะไรที่แกบอกก็กลัวว่าตอนแรกอ่ะไม่กล้าบอกพี่เหมือนกันกลัวว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่แป้งแล้วถ้าเราเอามาพูดแบบเนี้ยกลัวว่าพี่แป้งอาจจะรู้สึกไม่ดีเพราะว่าพี่ไปพูดอีกแต่คือพี่แป้งอ่ะแกเครียดทั้งวันแล้วพี่จริงๆตั้งแต่เมื่อวานอ่ะคือแกมูดเปลี่ยนแล้วแต่แกยังคุมอยู่แต่พอมันเนี้ยพอเข้ามาปุ๊บพี่แป้งสวัสดีค่ะแกก็ แล้วแกก็เครียดเลยแกไม่ได้ดูโกรธนะแต่ดูเครียดอ่ะพี่ดูออกเลยอ่ะก็เลย ลองอยากปรึกษาพี่ก่อนว่าทำไงดีเพราะว่าวันนี้มีถ่ายคลิปต่ออีก
ทางสตูก็มีที่พึ่งเป็นแค่พี่แล้วตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
เรียกว่ากะ
แต่เหมือนพี่แป้งเขาบอกกับพวกผมเนี่ยแหละว่าแบบเขาเครียดหลายเรื่องมาก
ใช่ใช่ใช่พี่แป้งก็บอกว่าไม่ได้แบบอยากยืมพวกผมขนาดนั้นนะแบบว่าเกรงใจอะไรเงี้ย
ถูก
เดี๋ยวเคลียร์ให้
ตอนแรกผมบอกรอ
แต่แค่แบบงงว่ามันไม่คุยกับพี่เลย
เกรงใจ
เกรงใจแต่ผมว่าเกรงใจ
เกรงใจพี่ซิม
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดทุกคนฟิวเปลี่ยน
เฮ้ยอะไร
ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นเดี๋ยวพี่จัดการ
ได้เลย
ไม่เป็นไร
ไอ้แม่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Hey hey Happy birthday วันเกิดใครอ่ะ
เดี๋ยวแป้งคุยกับพี่เขาสวัสดีค่ะ
รักพี่นะครับ
พวกผมปรึกษาแทนพี่แหละ
ใช่นิดนึงนิดนึงพอมีอะไรบ้าง
โอ้โห เหมาะมากเลยอยู่กันพร้อมไม่ต้องเดี๋ยวแม่จัดการเองอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาฮะดูดิบริษัทก็ดูใหญ่โตแล้วทำไมอ่ะทำไมปล่อยลูกน้องหลบเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานอ่ะมายืมเงินและคนไหนมันถุงแป้งที่มันยืมเงินลูกสาวฉัน คนไหนอ๋อคนนี้นี่เองเหรอเป็นยังไงฮะนี่มันเด็กฝึกงานนะนี่เป็นทำไมเธอเป็นพนักงานยังไงเงินเดือนมันไม่พอใช้เหรอต้องมายืมเงินเด็กมันนะ นี่มันเด็กฝึกงานนะเป็นไงฮะไม่ต้องเลยเธอพวกเดียวกันเธอก็เข้าข้างใช่ไหมถ้าบริษัทก็ใหญ่โตแล้วทำไมเธอทำแบบนี้นะลูกสาวฉันเนี่ยนะถ้าทะนุถนอมจะตายแล้วไปยืมเงินเขาทำไมยืมเงินแล้วก็ไม่คืนอ่ะฮะมันเกิดอะไรขึ้นใครเป็นหัวหน้าที่นี่
รู้เองค่ะ
แล้วเป็นยังไงหัวหน้าดูแลลูกน้องกันยังไงฮะปล่อยให้ไปยืมเงินน้องพลอยลูกสาวฉันเนี่ยฮะแล้วก็ไม่คืน
เดี๋ยวแม่ใจเย็นหน่อย
เย็นได้ยังไงเนี่ยมาวันเนี้ยเพราะว่าไม่เคลียร์สักทีไงไม่ได้เงินคืนสักทีเนี่ย
ค่อยๆคุยกันก็ได้ค่ะคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่นั่ง
ทำไมจะออกเงินแทนเหรอจะใช้คืนแทนเหรอไม่ได้นะทำแบบเนี้ยคุณลูกน้องคุณอ่ะคุณอ่ะควรใจเย็นๆแล้วสอนลูกน้องคุณว่ายืมเงินคนอื่นแล้วก็ต้องคืน ไม่ใช่มาให้ท้ายอย่างนี้ เคลียร์อะไรอีกอะแม่มาแล้วแม่มาเคลียร์ให้แล้วยังไงจะเคลียร์ยังไงจะเคลียร์ยังไงฮะ
แม่ใจเย็นก่อนครับเดี๋ยวเราคุยกันเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องเงินแม่
ขอโทษค่ะ
ขอโทษแล้วมันได้อะไรคืน
เดี๋ยวหนูเคลียร์ให้
เคลียร์ให้เหรอ
ใช่ค่ะน้องเขายืม
ไม่ได้มันเป็นคันให้ท้ายลูกน้องคุณ
เดี๋ยวหนูไปเคลียร์กับน้องเองอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ถ้าสมมติคุณแม่รอน้องแม่อาจจะไม่ได้เงินคืนไงแต่ถ้าสมมติแม่คุยกับหนูเดี๋ยวหนูคืนให้เดี๋ยวหนูเคลียร์ให้ค่ะไม่เป็นไรแต่แม่ใจเย็นๆก่อนค่ะแก้ได้ค่ะ
ไปดูแต่ละคนดิสิฮะเข้าข้างกันดีเหลือเกิน
ไม่
อันนี้มันเด็กฝึกงานนะคุณเป็นพนักงานประจำเนี่ยคุณได้เงินเดือนเยอะกว่าเขาอยู่แล้วคุณไปยืมเงินเขาทำไมแต่คุณยืมได้แต่คุณต้องคืนถึงเวลาคุณต้องคืนถูกไหมถ้ามีใครมายืมเงินคนอ่ะไม่คืนแล้วคุณเป็นไง
ใจเย็นก่อนครับ
เดี๋ยวผมขอโทษแทนที่ผมด้วยนะ
แป้งยืมน้องไปแล้วเหรอหรือว่า
ก็ใช่ไงยืมอ่ะรู้ตัวดีคนนี้แหละ
เดี๋ยว
คุณแม่นั่งก่อนก็ได้คุณแม่นั่งก่อนก็ได้
โอ๊ยจะนั่งก้นไม่ติดอยู่แล้วเนี่ย
หนูขอโทษแทนน้องค่ะแม่เดี๋ยวหนูคุยได้
กลับอะไรเอาไหนๆก็มาแล้วอย่ายุ่งนะน้องพลอยนี่
คุณแม่เดี๋ยวคุยกับคุณแม่
อ่ะไหนว่ามาที่จะคืนยังไงจะคืนเมื่อไหร่
เดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะคุณแม่
เอาจัดกันยังไงไหนพูดมาดิ
เดี๋ยวหนูเคลียร์กับคุณแม่ก่อนส่วนเดี๋ยวน้องอ่ะหนูขอไปเคลียร์กับน้องส่วนตัวเพราะว่าอันนี้มันมีคนอื่นอยู่ด้วยค่ะคุณแม่คนอื่นอ่ะไม่ได้เกี่ยว
คนอื่นอะไรก็เพื่อนๆกันทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ
เพื่อนกันแต่ว่าน้องไม่ได้เป็นคนทำ
ดีไม่ดีนะอาจจะไปยืมเพื่อนร่วมงานด้วยแหละ คือถ้าวันนี้ถ้าไม่เคลียร์ไม่จบนะไม่กลับนะบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวหนูขอเป็นเคลียร์ส่วนตัวกับน้องดีกว่าค่ะเผื่อน้องมีปัญหาอะไรไม่อยากพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้าเงียบทำไมนิ่งทำไมพูดมีอะไรก็พูดมาสิอะ
น้องยืมน้องไปเท่าไหร่คะ
โอ๊ยก็หลายตังค์อยู่แหละใช่ไหมหลายตังค์อยู่ไม่ยอมเคลียร์สักที
น้องเขาอาจจะมีปัญหานิดนึง
ปัญหาอะไรทุกคนมันก็พูดได้หมดแล้วมีปัญหา
แต่ว่าถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับการพนันนะหนูแบบไม่ได้ซีเรียสค่ะถ้าน้องบอกว่าเอ้ยอาจจะหมุนเงินไม่ทันหรือว่ามันมี
จะไม่แน่ได้ไงล่ะ
นิสัยน้องโดยปกติไม่ใช่คนแบบเป็นอย่างนั้นค่ะคุณแม่หนูต้องขอโทษแทนน้องด้วยค่ะคือที่นี่ไม่ได้มีใครแบบยุ่งเกี่ยวกับการพนันอะไรที่มันแบบว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่เนี่ยค่อนข้างกำชับเพราะว่าเราทำงาน
เป็นเด็กเป็นเล็กนะทำงานนะมันต้องเก็บเงิน เก็บเงินไว้เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นถูกต้องไหม แล้วก็มีเงินก็ให้พ่อให้แม่ด้วยไม่ใช่มันไล่ยืมของคนนู้นคนนี้เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวใช้เงินเกินตัวหรือเปล่า
ต้องขอโทษด้วยค่ะเพราะว่าแบบว่าแป้งน่าจะแบบเดือดร้อนจริงๆเพราะว่าปกติถ้าสมมติไม่เดือดร้อนจริงๆก็คงไม่แบบไปเอ่ยปากขอน้องเด็กฝึกงานอะไรเงี้ย
พวกเธอน่ะเธอพวกเนี้ยไม่ได้ถูกยืมเงินอ่ะคุณไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงเข้าใจใช่ไหม
ขอโทษครับเดี๋ยวแม่นั่งก่อนก็ได้ครับ
แม่นั่งชิดๆจะได้สบายสบาย แม่ใจเย็นขอน้ำให้คุณแม่หน่อยค่ะน้องเค้กขอน้ำให้คุณแม่หน่อย
ดูบริษัทก็ใหญ่โตก็เป็นพนักงานประจำด้วยมันต้องมีเงินเยอะสิมันต้องเดือนเดือนนึงมันต้องเหลือเยอะไม่ใช่เป็นไล่ยืมคนโน้นทีคนนี้ทีแล้วก็ผัดวันประกันพรุ่งให้เขากินข้าวผัดไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ไม่ยอมคืนสักที ไม่ต้องมาทำหน้าจ๋อยหรอกโดนพูดอย่างเงี้ยความจริงใช่ไหมล่ะ
แม่ใจเย็นนะคะเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะคุณแม่ยอดเท่าไหร่คะเดี๋ยวหนูเคลียร์ให้
ก็หลายตังค์อยู่แหละ อ่ะเราไปดูยอดกันเองนี่ เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีหลักฐานหลักฐานมันโชว์อยู่ทนโทษนั่นน่ะ
คุณแม่อันนี้คือยอดเท่านี้เลย
ใช่ยอดเท่านี้แหละทำไม
เยอะมาก
เป็นไรอ่ะ
2 บาท
อะไรนะ
2 บาท
ดูสิ
ดูใหม่ก็ได้ครับเพราะว่า
2 บาทไง2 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 บาทแล้วได้ไงไม่ต้องคืนยืมแล้วไม่ต้องคืนพวกเธอนี่มาดูถูกเงินนะเงินสลึงพึงประจบให้เขาปากเคยได้ยินไหม เคยได้ยินไหม จะกี่บาทอะมันก็ต้องคืน
เข้าใจครับแต่2 บาทนี่คือคุณแม่นั่งรถมาจากบ้านมา
ใช่แล้วทำไม
ผม
โอ้โห
เรารักกัน
โอ้ยวันนี้ก็อยู่กันแค่นี้ยังจะโดนอีกเนาะชีวิตกูนี้
คืนให้ด้วยนะคะพี่ทีม2 บาท
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ค่ะ
ก็บวกค่ารถด้วยละกัน
เดี๋ยวหนูให้20เลยค่ะแม่
นั่นแหละ
อันนี้คือ
แม่ปะ
เอ้า
ลูกสาวไงก็มาฝึกงานน่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
อ้าว แม่จริงๆปะเนี่ยเอาจริง
อันนี้คือแม่จริงๆเลยเหรอ
ไม่ใช่
นี่ดูคนขับอยู่นู่น
คนอย่างฉันน่ะเหรอจะช็อตเราคิดอะไรอยู่
นี่ครับผมก็คิดอย่างนั้นแหละ แล้วพี่พิมพ์ร่วมด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
โดนหลอก
อันนี้ชัวร์นะ
ชัวร์เลย
ในบริษัทนี้เชื่อใจใครไม่ได้นะ
ไม่เอาไม่เอา
โอเคโอเค
ไม่ก็เห็นน้องแบบไม่มีอะไรไม่ค่อยมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยหวังดี
ชีวิตมันสนุก
เกินไปใช่ก็เลยอยากให้มีเรื่องเครียดให้โดนด่าบ้างอะไรบ้าง
ก็ระวังไว้ละกันรถยนต์น่ะ
อาทิตย์แรกก็เอาเลยค่ะ
ฉันกลับมาแล้วค่ะ comeback ค่ะ
เดี๋ยวเจอค่ะเดี๋ยวเจอทางสตูค่ะเดี๋ยวผมจะแกล้ง
ไม่เกี่ยวกับผมเลย
ผมจะแกล้งกราดให้ทั่วเลยโดนหมด
จัดใจว่ะ
เดี๋ยวผมจะร่วมมือจับกับภาณุแล้วก็จัดใหญ่ให้
อุ้ยไม่เกี่ยวนะคะ
เจอใหม่ EP หน้าบ๊ายบายอันนี้ช่องไหนเนี่ย
ทิมมี่ไทม์
ทิมมี่ไทม์เจอแน่